Kung Fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
อ่ะ
ค่ะ ก็กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเปิดรับสายนะคะ ให้ท่านผู้ชมค่ะโทรเข้ามาพูดกับคุยกับทางรายการ หรือว่ามีเรื่องที่จะปรึกษาคุณอาก็โทรเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปด ถึง เก้า นะคะ เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ค่ะ เอ็ม เอ็ม เอส ค่ะ สี่หนึ่งสอง สามเจ็ดศูนย์สาม ค่ะ
ก็อย่านิ่งนะครับก็โทรเข้ามาเอ้าเจ๊ส้มอ่ะที่อยู่พนมเนี่ยไอ้ปั๊มสิบบาทเนี่ยเออเจ๊ส้มเลยเออ
ค่ะ เรียก เรียกเจส้มทุกวันเลย
แล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าจะโทรจะโทรอ่ะกล้าโทรหน่อยหรืออ๋อสาวแม่กองสาวบางแคสาวสาวอะไรแต่สาวอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ไม่รายงานตัวเลยค่ะ
เออ
หายไปไหนกันหมด
หรือว่านอนหลับแล้วก็ไม่รู้ เออรายงานตัวมั่งโทรเข้ามามั่งโน่นสาวจากอุบลสาวจากตังสาวจากไหนก็โทรกันเข้ามานะครับก็ถือว่าทักทายกันไม่งั้นมันก็เงียบๆแล้วผมก็เหงามันก็วังเวงเหมือนกันน่ะคอยเหลียวหน้าเหลียวหลังมันกลัวอะไรจะโผล่มาอีกเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็พยายามนะครับ ในสิ่งเหล่านี้ หรือคุณผู้ชมนะครับที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องความไม่ไม่สมบูรณ์ของการครองคู่การมีเพศสัมพันธ์หรือหนุ่มๆสาวๆที่
ค่ะ
ไม่สำเร็จในเรื่องความรักอะไรได้ทั้งนั้นอ้าวครับ
ค่ะตอนนี้มีสายเข้ามาหนึ่งสายนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วยหรี่เสียงทีวีหน่อยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
โอ้ยจ้าได้ยินไหมคะ
อ่ะได้ยินละได้ยินละเอาพูดได้เลยพูดได้เลย
ค่ะ
อ่าเพราะอยากถามว่าถ้า ชอบคนมีครอบครัวแล้ว
อ่า
เราจะ คุยกับเขายังไงดี
ชอบคนมีครอบครัวแล้วแล้วจะไอ้ทีนี้ไอ้การชอบของเราเนี่ยชอบแบบไหนล่ะ
ค่ะ
อืม
รักเขา
อ่าใช่
แล้วเขารักเราหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
อืม
ไอ้คำว่าชอบตรงนี้นะมันมันมันได้
ค่ะ
แล้วคิดว่าไอ้ความรักของเราเนี่ยเราเราอยากมีเพศสัมพันธ์กับเขาไหมเอาพูดให้ตรงเลย
ไม่ ไม่ไม่
ไม่ใช่ไหมไม่ก็ไม่ก็ทำตัวแบบธรรมดานี่แหละครับ
แอบรักกันเหรอคะ
ก็ก็โอเคก็พูดคุยกันธรรมดาแต่ว่า อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราชอบเขาเรารักเขาเนี่ยมันก็มีอะไรลึกๆซ่อนอยู่ ถูกไหมครับ
อ่าใช่
คุณก็ต้องมีแอบมีหวังอะไรซ่อนอยู่เหมือนกันน่ะมีความหมายความหวังซ่อนอยู่ แต่คุณยังไม่กล้าเท่านั้นเองถ้าถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกครับไอ้ความรักเราเจอใครเราเห็นเราชอบเราก็รักแล้วแต่ว่า
อือฮึ
ไอ้ส่วนที่จะปฏิบัตินั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเขาเล่นกับเราด้วยไหมล่ะครับ
อือฮึไม่
เขาไม่
ก็เหมือน เขารักเราน่าจะเหมือนน้อง
เอาถ้า
หรือเชิงธุรกิจมากกว่า
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องทำตัวของเราให้เป็นไปตามที่เขาคิดดีกว่าเราก็จะได้ไม่เจ็บปวดถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะได้อะไรจากความบริสุทธิ์ความจริงใจต่อกันแต่ถ้าเราไปมุ่งเน้นที่จะตรงนั้นแล้วเขามาอีกทางหนึ่งแล้วเราไปอีกทางหนึ่งแล้วมันไม่มีทางเจอกันแล้วเราเจ็บปวดมากกว่าเพราะเราชอบเขาไง
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ชอบเราเขารักเราแบบน้องรักเราแบบทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำตัวเองให้เจ็บปวดทำไม
เออ
อย่าเร่งความเจ็บปวดสำหรับตัวเองเลยเก็บเอาไว้ดีกว่า
อืมค่ะ
ถูกไหมครับ
จ้ะ
ดีไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราอยากรู้ว่าเออเขาคบเราแบบเชิงธุรกิจหรือเปล่าหรือมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
นะครับ เอาก็ก็ ก็ในในส่วนธุรกิจนั้นคุณทำคุณทำกับเขาแล้วเขาจริงใจกับเราไหมล่ะแค่นั้นเองแหละมันก็วัดผลได้เนี่ย ใช่ไหมครับคุณก็จะรู้แหละ ว่าว่าว่าที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาพึ่งเราหรือเราพึ่งเขา ถ้าเขาถ้าเขามาพึ่งเราเราก็ต้องระวังตัว เราก็ต้องรู้แล้วว่าเขามาแบบไหน ถูกไหมครับ
อือฮึ
อืม
แล้วอย่างสมมติว่าเขาเสนอธุรกิจมาให้เราอย่างนึงแล้วเขาเดี๋ยวเราให้เราไปลงทุนกับเขาอย่างเงี้ย แต่
ค่ะ
เรายังไม่มั่นใจกับเขาว่าเขาจะ
ทีนี้เขา อืม
ชัวร์กับเราหรือเปล่า
เขาเสนอธุรกิจเข้ามาเนี่ยเราให้เราไปลงทุนเขาหมายความว่าเราต้องลงทุนการเงินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาล่ะ
แล้วกลัวเขาจะแอบแฝงเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า
โอ้ไม่สมควรเลย
แล้วคุณมีประสบการณ์ด้านการงานตรงนั้นหรือเปล่าคะ
ยังไม่มีประสบการณ์ด้าน
ไม่ไม่มี
อ๋อ
ตรงนั้น
ไม่
งั้นก็ไม่
แต่มีอย่าง
สมควรเลย
ควร
อื่น ทำธุรกิจอย่างอื่นกันอยู่
เอออย่างนั้น
ค่ะ
เราค้าขายเรื่องของเก่ากันอยู่ไง
ค่ะ
งั้นก็ทำธุรกิจเรื่องค้าขายของเราดีกว่าถ้าเขาจะเอาธุรกิจใหม่เข้ามาแล้วเราไม่มีความรู้เลยเนี่ย
ใช่ ค่ะ
มันก็เหมือนกับเราเอาเงินเนี่ยไปโยนทิ้งแม่น้ำนะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วแล้วเราไปเที่ยวตามช้อนกลับมาเนี่ยมันช้อนไม่ได้ครบหมดหรอก
ค่ะ ค่ะ
อย่าอย่าก็เหมือนกับอย่างที่ตอนต้นผมบอกว่าอย่าอย่ารีบเร่งกับชีวิตตัวเองเลยธุรกิจของเราที่มีอยู่เราค่อยๆทำของเราไปเรามีความสุขมากกว่าถ้าไปหาอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาแล้วเราจะเดือดร้อนเราจะลำบากแล้วจะนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วทีนี้ลำบากเลย
คือทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่มีความรู้ด้านนี้ไม่ควรจะทำนะคะ
เออเออ อืม
ค่ะ
อือฮึ
เอาเอาอย่างนั้นดีกว่าแต่แต่เขา
ค่ะ
เออ
ดูอยู่ป่ะไม่รู้เดี๋ยวเขาเขา
<laughs> นั่งอยู่
โอ้เขา
จะมา
ข้าง
ไม่ไม่คงคงไม่ได้ดู
เออ
ๆค่ะ
ตัวตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ดู
เออ เออเออดีแล้วดีแล้วสาธุขอให้อย่าดูเลย
ค่ะ
<laughs> ดูแล้วเดี๋ยวเขาเกลียดผมเดี๋ยวหาว่าผมไป
ค่ะ
พอดี
ยุคุณอีก
ค่ะ
อัน
เออเปล่าก็เขาเขากับเราอยู่คนละที่กันด้วย
อันนี้เรื่องจริง เออเอออันนี้เรื่องจริงผมพูดเรื่องจริง
เออ แล้วที่เราถามนี่คือเราอยากรู้ว่าเออถ้าเราเข้าไปทำธุรกิจอย่างเงี้ยกลัวเขาจะแอบแฝงอย่างอื่นกับเราด้วยหรือเปล่า
เสร็จเลยเสร็จเลยใช่ใช่เสร็จเลยหนึ่ง
ค่ะ
อืม
การเงินก่อน
ค่ะ
สองถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็เอาการตัวเลย
อ่าใช่ อืมก็
อ่าใช่ไหม
ก็กลัวตรงนั้น
ยิ่งถ้าเกิดเรามีใจกับเขาอยู่แล้วทีนี้ก็ร่วมหัวร่วมหางเลย
อ่า ไปเลยทีนี้ไปเลยเออทีเนี้ย
ค่ะ
อืม
นะเอาละ
ค่ะ
ไอ้ยังไงถ้าจะทำอะไรก็คอยโทรมาปรึกษาแล้วกัน
ค่ะ
นะเรา
อ่าแล้วขอถามหน่อย
อ่ะ
อืมเราเป็นผู้หญิงอะคือรอบเดือนเรามาไม่ปกติอย่างเงี้ยคือมันมันมัน
อืม อ่าอ่า
มันจะทำไงให้หายอ่ะเพราะว่า
มันขึ้นอยู่ที่
มันเหมือนปีนึงแทบจะนับครั้งได้เลยอ่ะ
ค่ะ
อ่า
น่าจะลองทานยาคุมดูนะคะ
อืม
ไม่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 ปรึกษาหมอก่อนดีกว่าไปให้เขาตรวจภายในเลยว่ามันไอ้มดลูกรังไข่อะไรต่างๆเนี่ยมันทำงาน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ได้ปกติไหมสำคัญที่สุดตรงนี้
แล้วถ้าเรากินยาตัวของคุณเนี่ยเข้าไปอ่ะมันจะโอเคไหม
คืออย่าเพิ่งกินยาเลยดีกว่าอันนี้พูดตรงๆเลยนะถ้าผมเป็นเป็นเป็นเรื่องไอ้การที่เห็นแก่ตัวแล้วผมจะบอกว่าคุณกินยาเลยอย่างนั้นเลยไม่ไปหาหมอก่อนดีกว่าหาหมอเสร็จแล้วแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
ค่ะ
เอาเอาร่างกายของเราให้ชัวร์ก่อนดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
เอายาของคุณดูแล้วมันเหมือนกับว่ามันมีพวกเกากี้อะไรผสมอย่างเงี้ยเราก็พอ
อ๋ออัน
มันได้นะครับมันทานได้
รู้อยู่ว่าพวกนี้มันจะเป็นยาเลือดใช่ไหมล่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณทานยาไปแล้วก็ไปหาหมอด้วยเออใช่ไหมนะทานไปด้วยแล้วก็หาหมอด้วยอย่างเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับ เอา
ค่ะ
เอาไม่ว่ากันนะ
ค่ะ
อาจ้ะจ้ะจ้ะงั้นเดี๋ยวจะลองปรึกษาหมอดูอีกทีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครั
ะค่ะ
ค่ะ
บเอามีอีกสายหนึ่งเข้ารออยู่เอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ เอ
ค่ะ
สวัสดีน้องมิน
อเออตายตายตาย
สวัสดีค่ะ
อ่
ตาย
สบายดีไหมคะ
าว่า ว่าจะไม่โทรเข้าไปแล้วเห็นอ้อนอ้อนอ้าวพอดีเลยคำถามของผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่กำลังโดนใจพอดีเลยฟังเพลินเลย
เล
ก็บอกอ้าวก็บอกก็บอกอ้าวหวยไม่ถูกก็ตีน้องเหมียวก็ไม่ยอมตัดต่อสองตัวเลยอ่ะ
เออแล้ว แล้วถูกหวยไหม ถูกหวยไหม เลยไม่ถูกกันเลย
อืม
สามสามไม่ถูกเลย
เหรอเออเอาเอาไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่เป็นห่วง
อ่า ไม่ว่า ไม่เป็นห่วง
เป็นห่วงกลัวไม่มีเหล้ากิน
เออมีมีอยู่แล้วขวดหนึ่งไม่ใช่ปัญหาเลยนะเหล้าอ่ะโธ่ไม่ให้ตลาดมีขายเดี๋ยวไม่กลัวหนูไม่กิน
เหรอ นี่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 วัน
ฮะ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี่ทีมตากล้องนี่เขาจะไปทานเหล้ากันนะน่าจะไปเป็นเพื่อนด้วยนะ
ไปที่ไหนอ่ะ
เนี่ยร้านน้องเหมียวเนี่ย
วันที่หนึ่งเหรอ
เออหนึ่งเนี่ยเออ
อ้าววันที่หนึ่งหนูทำงานทำไมเขาไม่เลื่อนวันอื่นแล้ว
ไอ้ตอนตอนกลางคืนไง
โอ้ยเคลียร์เงินไม่ทันอ่ะเกิดนับตังค์
เออ
โอ้ยถ้าไม่ได้ไปก็ไม่เจอณทูลนะสิคะตา
ไม่ทันอ่ะ
เออ
กล้องซูมณทูลให้ดูหน่อยค่ะ
ฮะ
ดูดูณทูลหน่อย
ไม่เจอใครนะ
ดู
แล้ว
เออโชว์หน่อย
ดู
นี่คนนี้
หน่อยโชว์
เออโ
ค่ะคนนี้อยาก
หน้าหน่อย
ดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปมาก
เหรอ
โห
เอ้ย
สุดหล่อเลย
อ๋อ
นี่หล่อที่สุดในสตูเลยนะคะ
โชว์ ไหนรอรอที่อ๋อเหรอคะอ๋อค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ตะกี้ก่อนเข้ารายการนี่ขอไปอัมพวาด้วย
เอ
อยากไปเจอ
แล้ว
อเอา
สาวแม่
โอ้โห
ไปด้วยเออ
กลอง
บอกไม่ต้องไปอัมพวาลงมาเที่ยวอ้อมใหญ่ก่อนเลยอ่า
เอ๊
บอก
เอ
มี
อ
มีมาอ้อมใหญ่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปอัมพวาทีหลัง
เออ
นี
อ่า
่
สาวแม่กลองใจถึงอยู่แล้วกล้าเปล่าอ่ะ
กลัว กลัว กลัวกลัวไปกลัวไปอ้อมใหญ่แล้วเนี่ยพอไปอัมพวาแล้วจะเดินตุปัดตุเป๋ไปอะสิ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวประคองให้ก็ได
แต่ณทูลบอกว่ารักใครรักจริงนะ
้
เอ
คะ
ใช่แล้วโถคนคนแม่กลองจริงใจนะไม่
อ นี
นี
ไม่หลอกล่วงด้วย
่
เอาละงานนี้ณทูลได้แฟนแน่ค่ะ
นี่ตอนตอนนี้ตอนนี้กำลังกำลังกำลังเหงาเลยนะตอนเนี้ยกำลังเหงา
นี่
อ่าได้เลยค่ะ
เลย
เดี๋ยวขอ
นี่
อะไรวะ
แลกเบอร์กันหลังไมค์เลยนะคะ
ไอ้ยังไง ไอ้ยังไงฝากไว้ด้วยเพราะว่าเขาโดนสาวสุพรรณหลอกมาแล้ว
แล้วโอ้โห
เออเจ็บปวด
เดี๋ยว
อกหักรักคุดอะค่ะ
เหรอ
อกหักรักคุดเออ
อ๋อต้องร้องช้ำใจจากสาวสุพรรณเหรอสุพรรณกับแม่กลองพื้นพื้นเดียวกันนะ
ตอนนี้
เอออ่ะ
อ่ารักใครรักจริงแต่อย่ามาหลอกสาวแม่กลองไม่ได้
ครับ
นี
โอเคโอเคขอบ่คุณครับขอบคุณครับอุตส่าห์
นะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
โทรมาครับ
ฝากความคิดถึงแฟนคลับทุกๆคนนะค
ครับ
ค่
ะ
ครับ
ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อ่ะเห็นไหม
ค่ะ
มันมันมันก็อ่ะเราถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องสาระนะครับอย่างแฟนแฟนเนี่ยทุกท่านที่ชมอยู่ก็เป็นแฟนของเราทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกท่านสามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับ เพราะผมบอกแล้วไงครับว่าแฟนคลับทุกท่านที่ชมอยู่เนี่ยเป็นผู้ร่วมจัดรายการกับของเรา จัดรายการกับเราเลย
ค่ะ
ท่านโทรเข้ามาท่านมีปัญหามีเรื่องอะไรก็คุยอย่างเงี้ยมันก็สนุกสนานเพราะกลางคืนอย่างนี้ เที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยฮะไอเราเอ่อคนที่สูงอายุมันก็เหงา
นอนไม่หลับไม่รู้จะทำอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรนอนไม่หลับอะไรเออดูรายการนี้จบแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงท่านท่านที่คิดว่ามีสาระมีประโยชน์อะไรแต่อยากจะตอบน้องน้องตะกี้ที่
ค่ะ
เอส เอ็มเอส
ค่ะ
เข้ามาจังเลยว่า
ค่ะ ว่า
เขาบอกว่า เอ่อตั้งครรภ์แล้วเนี่ยมีเพศสัมพันธ์แล้วเป็นอะไรไหมอะไรไหม
ค่ะ
จำไว้นะครับ ไม่ว่าครรภ์เนี่ยจะ กี่เดือนก็ตามนะการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย
กี่เดือน ค่ะ
ก็คือหมายความว่าหนึ่ง
ค่ะ
ต้องไม่มีการทับหน้าท้อง สถานเดียว
ค่ะ
ใช้ท่าใช้ท่าที่เรียกว่าตัวเดียวอันเดียวเท่านั้นเอง นะไม่มีการทับไม่มีการอะไรก็ตัวเดียวอันเดียวนั่นแหละก็คือหมายความว่าท่าที่มีตัวเดียวอันเดียวที่จะเข้าไปก่อกวนเราเท่านั้นเองแล้วไอ้ส่วนอื่นห้ามเด็ดขาดเพราะว่ามันจะไปกระทบมันจะไปทับมันจะไปอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วทีนี้ไอ้ท่าท่าที่มันมันมันท่าที่มันทำให้มีผลในการ
อืมเช่นท่าอะไรคะคุณอา ค่ะ
ในการบิดในการ เอี้ยวตัวอะไรอย่างนี้ก็ไม่สมควร
ค่ะ
นะก็คือใช้ธรรมชาติที่สุดทำได้ครับนะทำได้เลยนะไม่มีปัญหากับสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับถ้าไม่มีการทับหน้าท้องสักอย่างเดียวนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากอีกนิดนึงนะเรื่องที่ไปดำเนินก็เราต้องเลื่อนแต่ว่าขอเวลานิดนึงนะครับที่ผมจะจะหาวันเพราะว่าเดือนหน้ามันก็จะมีสงกรานต์อีก
ค่ะ
เราก็จะต้องหาวันที่ดีๆก็สิบเก้าท่านยี่สิบท่านเนี่ยยังเหนียวแน่น
ค่ะ
ยังยืนยันอยู่
ค่ะ
ว่าไม่เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนแปลงก็ขอบพระคุณนะครับที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจ
ค่ะ
สำหรับทุกท่านนะครับถ้ามีปัญหาอะไรโทรเบอร์ส่วนตัวผมได้นะครับที่เบอร์ที่โชว์อยู่หน้าจอนี่นะครับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ดเนี่ย ปัญหาของท่านที่ไม่สามารถมาออกอากาศหรือว่าออกรายการได้ท่านโทรเบอร์ส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
พูดคุยกันได้ปรึกษาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกรูปแบบ
ค่ะ
ด้วยความเป็นกลางนะครับไม่มีแอบแฝงไม่มีอะไรต่างๆหลายๆท่านเยอะๆนะที่เพศชายเนี่ยโทรเข้ามาเรื่องสมรรถภาพทางเพศถ้าท่านมีปัญหาตรงนั้นนะครับโทรเข้ามาปรึกษาได้มีวิธีการที่จะบำบัด
ค่ะ ค่ะ
เรื่องสมรรถภาพทางเพศชายแต่ว่า
ค่ะ
บางทีในการพูดออกอากาศเนี่ยมันมันมันจะต้องใช้
มันอาจจะดูแรงเกินไปค่ะ
เออใช้บางส่วนที่เป็นเป็นเป็นส่วนที่หนักเราก็ไม่สามารถจะพูดได้เราพูดเป็นกลางๆแต่ถ้าส่วนตัวแล้วผมสามารถที่จะแนะนำคุณได้ไม่มีความมั่นใจในตัวเองไม่อายไม่กล้าหรืออะไรต่างๆรับรองครับว่าคลี่คลายได้ทุกอย่างสมรรถภาพทางเพศเสื่อมนี่ทันทีไม่ต้องไปเสียเงินเป็นเป็นแสนแสนล้านล้านหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีกายภาพบำบัดมีวิธีการ
ค่ะ
ท่านรักษาฟรีทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
สำหรับคืนนี้
ค่ะ
คิดว่าสาระแล้วก็ คำคำต่างๆที่พูดออกมานั้น ก็พอจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์พรุ่งนี้เราพบกันแล้วท่านโทรมาช่วยแนะนำสักทีว่าไอ้ที่ผมกับน้องมิ้นเนี่ยที่พูดกันเนี่ยมันมันมีมันมีประโยชน์ไหมสำหรับที่ท่านจะต้องเสียเวลามานั่งชมดึกดึกดื่นๆอย่างนี้นะครับแต่เราเน้นนะครับว่าเราพยายามเป็นกลางที่สุดแล้วก็ทำอะไรที่ให้มีสาระมีประโยชน์ที่สุดสำหรับคืนนี้
ค่ะ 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 ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ
แน่นอน
เอส เอ็ม เอสทุก
อ่า
เอ็ม เอ็ม เอส และก็ทุกท่านที่โทรเข้ามาร่วมสนุกในรายการนะคะคืนนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ
นอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ
Those cats were fast as lightning. Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.